สวัสดียามเย็นทุกคนบรรยากาศตลาดรถยามเย็นอีกแล้ว วันนี้วันที่ 18 เดือน มกราคม บรรยากาศตลาดรถทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าแสงแดดอ่อนๆตะวันกำลังจะตกดิน5 โมงกว่าๆครับทุกคน บรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7วันพฤหัส ที่ 18 ทุกคนพาชมบรรยากาศอีกแล้วทุกคน บรรยากาศตลาดรถยามเย็นยามเย็นยามเย็น พาชมดอกเชิญชม สีสวยๆอีกแล้ว เชิญชม รีวิวได้ทุกวี่ทุกวัน ดอกชวนชมครับสีแดง มีอยู่3สี มีสีม่วง มีสีชมพู กำลังสวยงามเลยทุกคน บรรยากาศยามเย็นยามเย็น รีวิวได้ทุกวี่ทุกวันครับ รีวิวได้ทุกวี่ทุกวันครับ บรรยากาศยามเย็นยามเย็น ตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากับประเจครับทุกคน พาชมรอบๆครับ แสงแดดอ่อนๆยามเย็นวันพฤหัสที่ 18 เดือนมกราคม ปี 2024 ฟ้าแจ้งจางปางฟ้าแจ้งจางปาง รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ว่าจะรีวิวรถไฟมาพอดี นี่ รถไฟสายสีชมพู วิ่งผ่านพอดีเลย ชอบวิ่งสวนกันตรงนี้ สวนกันประจำเลย แต่จะมองมองมองรถไฟ ยังไม่ได้ขึ้นเลย บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็น เราชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า